ปัญหาการแจ้งเตือน U S B Driver not recognized หลังจากเสียบ USB เข้าไปแล้ว ขึ้นฟ้องว่า U S B device not recognized อาการนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะกับ USB Flash Drive ยังเกิดกับอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อแบบ USB ไม่ว่าจะเป็น External Hard Disk Printer Camera Webcam เป็นต้น วิธีแก้ปัญหา หนึ่ง คลิกขวาที่ไอคอน My Computer เลือก Manager สอง คลิกเลือก Device Manager สาม คลิกสัญลักษณ์หน้า Universal Serial Bus Controller เพื่อขยายตัวเลือกด้านใน จะเห็นได้ว่ามีคำว่า U S B Root Hub สี่ คลิกขวาที่ U S B Root Hub เลือก Property ห้า เลือกที่ Power Management หก คลิกเอาเครื่องหมายถูกออกในช่อง Allow the computer to turn off this device to save power แล้วกดโอเค เจ็ด ทำแบบนี้กับ U S B Root Hub ทุกตัวจนกว่าจะหมด แปด หลังจากนั้นคลิกขวาที่ Universal Serial Bus Controller เลือก Scan for Hardware Changes เก้า ถอด USB ออกสักครู่แล้วเสียบเข้าไปใหม่